ลองว่าไอ้รับบทคุยว่าเป็นดูราลองอะไรที่ ไอ้อาจารย์ดูรา พอเดแม่เดแล้วลุยจะก้าวนะมานัง หนังตา รับปอมึงเออหนังตา ดูรามต้องรับมันก้าวตา อีหนังก็หนังก็ปากบอกกูกันแล้ว กูไม่ใจดูรา มึงเออกูนักร้อง เพลงร้อยร้องได้เพลงจำโยร้องยากไม่ยากเพลงนำจุบอย่างดังเลย ร้องเพื่อเพลงนำจุบ
กินก็จุ่มเออไม่กินก็จุ่ม ไม่กินก็จุ่มเออแต่อยากกินให้ทิมเอาจากรอกวักพูดลวกเทยังเพไม่เบื่อโลกคือต้มจุ่มตั้งกันเป็นกลุ่มจะกินก็จุ่มอ้าวไม่กินก็จุ่ม
นักกูตายโหง อ่าไม่เปลี่ยนเพลงไอ้ร้อยเพลงนำจุบ นี่เออ ดังอีไต ร้องได้เปเปียกเพลงจะนัดจริงกูจอบเพลงโอ้เขากูจะจากปากจองมาเจ้าลืมสัญญาจองเรามาตายกัน เพลงนี้ร้องใจ เมียกอบโจตายโอ้ คนใจถ้าร้องเพลงนี้เมียได้พวกเฮินไหมแหละ เมียเลิกเออในเลิกตุ่มน้อยมึงร้องเลยกูบอกให้ว่าเลิกตุ่มน้อยจากปากช่องมา เจ้าลืมสัญญาจองเรามาตายกันในเลือกตุ่มน้อยร้องไม่ได้ก่อนเคยรัก ใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใครกัน จนตะวันตกดินน้อยเลือกเพื่อร้องไม่ได้ กลับบ้านเดินเคียงอันนั้นแค่เลิกแล้วเมียสำเนียงได้ยิน ไม่เล่นลิ้นอันแรกเมียเลิกตรงนั้นได้คนใจอ้าว เออที่ไอ้ตายแล้วกันแล้ว อ๋อร้อยเพลงไอ้เปียกอะไรนะ อ๋อนี่เพลงต้องร้องเพลงเพลงถ้าไม่เพลงไม่ดังไม่ดังเลยนะอาจารย์เออ มึงแลยิ้มร้องเดียวยิ้มเอออาสยามก็วงเล็บไปแล้วนักร้องเขาโปรดิวเซอร์จะต้องสั่งให้กลาง ถ้าไม่กลางไม่ดัง ร้องเพื่อกลางฟังกูหน่อยว่า
แฟนฉันมีแต่ก็มันไม่มี หนึ่งในรอบปีโชคดีจึงได้เจอ สถานะฉันจะเนียนนั่นละ
ยังวงวอกวงวอก วนเวอร์ไม่ใช่วงวอก
โสดแต่ไม่สนิทไง กับพี่แกเล่นเล่นเล็กหายตัวเพื่อนก็อำฉันน่ากลัวอาจตายโหงก็ได้ จะเอาไงก็มีมาเอาไง อย่างนี้จะขอบายปล่อยไว้จะเสียของ ประกาศตรงนี้ใครคิดจะชอบกัน จ้องจะจีบวันนั้นแต่ใครมันไม่จ้องชั่วโมงนี้ผัดไข่มันก็ใหญ่เต้าปลองต้องไม่ต้องดำดำมองมองโอกาสทองแบบใสๆจีบได้แฟนฉันตายแล้วกูไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้แฟนไม่มีแล้ว ตั้งไม่ขาดแล้ว ที่ตามสบาย จีบนะ
อีตายโหงแล้วนั่น กูจัดกับโลกลำแป้น นอนใกล้แล้วจะถึงบ้า ไอ้ยันไม่จ่ายได้มึงฮันเออ แรงไปของมันต้องลงบนนั้นเฟ้กันลงมันฟองที่ตำปลือดังมาเพลงนี้
ใช่ไหม จีบได้ แควนฉันตายแล้วเข้าไปสบายแล้วไม่ต้องไปสนใจ จีบได้ แควนไม่มีแล้ว กึกกึกกึกกันไม่มีแล้วก็กึก
ไม่ได้หรอกไอ้ไร ร้องมานั้นเนี่ยที่ดังปลื้อ นี่มึงไหนกูร้องเลยที่
แฟนฉันมี
แฟนกันบี อย่าออบนั่นนะ
เจ๊ก็มันไม่มี
ใช่ต้องดังอะไรกันแหละไม่อันไม่ร้อย นี่เออ ให้เปียกร้องได้เปเพลงอ๋อกูชอบจริงกูเล่ทุกวัน ในโทรทัศน์ ยกต้องคนไปตุ้ยจองน้อยจองแต่ว่าไม่ไกลเลยไอ้ร้อยสบายดีอ๋อ ไม่ตันกูไม่ ไม่ไกลเลยอ่าดังอีตาย ยังเป็นดังอีตาย อย่าจ้องปันตึงโกรธกับกูใจ น่าจริงก็ได้หัวจ้า ดีว่านังตอนล่าแล้วรอยเออ ยังจริงอ่ะเปียกอ่ะเปโรยเครียดลงกี่คนอบตบ้านชั่วกู พอพอเต้า โป ตัววัด โปกันลงเออกี่ปีแล้วโปมึงอายุเก้าสิบสอง ยังสามปีกล่าวเป็นสิ้นจอยเก้าห้าอ๋อ ยังลงเลยเออ นุกกลั้นกำมากองเขาแหละ ทำใจทำไม่ได้จำไกลบายดีเท่าเดิน เลยไต อันกิดแลได้ใจนายปากนั่งจับใจอ่ะ มันหนังกว่าได้โลลังกระบาลรถ ก้อยอ่ะไอ้เปียก บอกเก้มาตอนพบตำรวจตำรวจว่าจอด ทำไมไรก็เด่นตื้อตัวไอ้เปียกว่ากินมาม่า กินมาม่าต้องกรอบไอ้เปียกว่ามันไม่พอ นายปรับปัญหาเจอ นายว่าถ้ามีโลกไอ้โลอยู่ในปรับปัญหา จะให้กูเปิดมึงเปิดไหมไม่คลานกู จอยอ่ะพวกแกมันจะแต่งที่อ่ะ ตำเนียมน้อยอ่ะเปิดก้อนต่อแต่งไอ้โล มึงใจนายแต่งไอ้โลเออ กูใจแต่งจะใจมาก็เป็นสิบคน มาจับมึงมาแต่งไอ้ลูกกู ตั้งคนปั้นคนปั้นแต่งตั้มเป็นจัดเดือ พอเปิดว่าวขึ้นตั้มจริงเห็นไหมบ่เลือกกู กาปรับกาไปไหน อันใดเจ้ากาปรับจะปัญหานู่นก็แล้วมัน อร่อยตำปลื้อแล้ว ก็บอกแล้วอย่าบ้า รอว่ารู้ยังรอดเนอะ รถคอยไม่รอ รถนั้นแข็งนะมันโรว่าเปื่อนกว้างอยู่โรเปื่อนน่วมดังกีดกีดกีด กันกับโบย เราดังเรา ไอ้ร้อยก็เปียกสัญญาณกันกับโบย เหมือนนุ่มเมียกูนะกูใช้สัญญาณกันกับโบย ใช่กับไอ้ร้อยตุ้งโกรกแรก พอใครเดี๋ยวแต่งดังมันเล่นก็โยป่าจาก เทียบแล้ว
และจะกราบพระมุนีนุยนาทิวาวัด สังคมมันติดขัดมาแข่งแย่ง มันจุดจะแรงขึ้นลักนะ วิกฤตธรรมชาติ สนานาถในอุรา วัดว่าคนไม่ค่อยก้าว ไม่รู้จักเราใครอย่างไร ลุงเจ้าเจ้านี่แหละลูกเบาข้าบาบอบ พอจะประรบดันธรรมะ ให้ลูกยาเอาใจใจ เกิดเป็นคนต้องมีผลหน่วยนาแล้วกับจิตใจ ทำสิ่งใดไม่เดือดร้อน หรือที่พอง่ายพรมาหอกาของคนอยู่ที่ผลงาน แล้วการรอกรับ
แล้วค่าของคนนี้อยู่ที่ผลงานการรอกระทำ เรียนและจำปฏิบัติ นาหน่วยนามันมีกัด แน่จริงน้อย เป็นผู้นำประชาชนมีกลไก ควรจำไว้ธรรมะ ไปตอนนี้คนตามากี อาดี ว่าใช่มาอยู่วัดหนึ่งปีกว่าลูกนะพอทราบถึงทราบถึงนำประไทยของราชโอรสโคจินกราบนมัสการก่อนจะครับหลวงพ่อเออจะเริ่มพรหลวงเออนะ ที่นี้วันนี้นี่กว่าใช่ตบมาเรียนวิชาความรู้เพื่อจะนำมาวิชานี้ไปสั่งสอนประชาชนให้รู้จักพระธรรมรู้จักรสของพระธรรม ให้ก้าวถึงธรรมะและประชาชนหรือสังคมมันจะได้ดีขึ้น